สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแมวริมคลอง วันอาทิตย์เหมือนเดิมค่ะ ภารกิจ ตอนนี้เด็กๆกินข้าวกันอิ่มแล้ว แม่ก็จะน้องอย่าเพิ่งไปเดินสิคะลูกน้ำยานะคะ ก็ล้างพื้นให้นะคะ วันที่แม่เหนื่อยที่สุดเลย นะกินอิ่มแล้วก็นอนหลับกันหมดเลยเนาะมีไม่กี่ตัวที่ว่า เดินเพ่นพ่านอยู่นะคะ นี่แหละคือภารกิจของแม่ วันอาทิตย์ ที่แสนจะเหนื่อยนะคะ ทั้งที่บ้านทั้งที่วัดต้องเคลียร์วันอาทิตย์เพราะ พี่ทำงานประจำนะคะ จันทร์ถึงเสาร์ ก็จะที่วัดก็จะได้ทำให้แค่ ถูๆกวาดๆเปลี่ยนข้าวเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนกระบะทรายนะคะแต่วันอาทิตย์คือจัดเต็มเนาะ จัดเต็มทุกอย่างวันอาทิตย์น่ะ เพื่อ สุขภาพอนามัยของเด็กๆเนาะเลี้ยงเขาแล้วอะค่ะ ไม่เคยคิดว่าเขาเป็นเด็กวัดหรอกค่ะก็คือเลี้ยงแล้วก็รักเหมือนกับที่บ้านทุกตัวค่ะ ไม่มีเคยแบ่งแยกเนาะ แต่แค่ที่บ้าน ได้อยู่กับแม่ มากกว่าแค่นั้นเอง นะ สุดหล่อครับไอ้สุดหล่อครับลูก นมสดนมสดสุดหล่อนะคะ ก็นี่ค่ะ เด็กกินอิ่มแล้ว กระบะซ้ายเปลี่ยนแล้วเนาะ ก็รอแม่ทำความสะอาดอย่างเดียวนะคะก็ ยังไงก็ฝาก กด ติดตามเด็กแมวริมคลองด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ และเด็กๆสู้ต่อนะคะก็ แต่ละวันสาหัสมากๆเลยค่ะแต่เพื่อเด็กๆก็ต้องสู้นะคะแต่ก็ที่ผ่านมาก็ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะที่เมตตาเด็กวัดตลอดมาเนาะถึงทำให้ พี่มีกำลังใจสู้ต่อเพื่อเด็กๆได้ทุกวันนี้นะคะพังหมดเลยทุกอย่างเนาะ อะไรคะนะคะ ที่อยู่เด็กๆนะเพราะว่าที่มันกว้างเนาะมองดูแล้วเด็กมัน ไม่เยอะแต่ทั้งหมดคือตอนนี้48ตัวนะคะ50กว่าตัวอยู่ที่บ้านพี่7ตัวนะคะ48กับ7 55ตัวนะคะเด็กวัดตอนนี้ ที่อยู่บ้านพี่ก็คือ เด็กๆที่ป่วยนะคะ ที่ต้องกินอาหารเปียก ทั้งเช้าเย็นต้องกินยาต้องให้น้ำเกลือนะคะก็อยู่ที่บ้าน นี่เด็กที่สมบูรณ์ก็อยู่ที่วัดเนาะก็มาหาวันละครั้ง